สวัสดีครับ ผมนายชลสิทธิ์ อัษฎาวุธ รหัสนักศึกษา 16520511008 0 ชั้นเรียนที่ 1/2 วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง การพึ่งพาโปรแกรมแบบตอบโต้กราฟสำหรับโครงสร้างข้อมูลและอัลกอริทึม สรุปง่ายๆเลยนะครับ เรื่องนี้คือ ในงานนี้เรานำเสนอเวอร์ชันของ Dbux-PDG ซึ่งเป็นระบบที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจและตอบโต้การกับกระแสข้อมูลของการนำ DHA ไปใช้ในรูปแบบที่สรุปโดยสมบูรณ์จะช่วยให้ผู้ใช้สามารถมุ่งเน้นไปที่การเชื่อมต่อระหว่าง Input และ Output ได้ทั้งหมด และการสรุปหลายเลเยอร์ช่วยให้สามารถขยายและยุบขอบเขตที่สนใจได้ เปิดเผยการไหลของข้อมูลระหว่างตัวแปรต่างๆ ที่อยู่หน่วยความจำ ฟังก์ชัน ลูป และคำสั่งแต่ละรายการหากต้องการ การรวบรวมเข้ากับ IDE ยอดนิยมและเครื่องมือแก้ไขความช่วยเหลือให้ผู้ใช้สามารถค้นหารหัสที่รับผิดชอบการดำเนินการโฟลว์ข้อมูล คุณสมบัติอัลกอริทึมที่สำคัญ เช่น ความเสถียรของการเรียงลำดับ ศักยภาพของการทำขนานกัน หรือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างข้อมูลเมื่อเวลาผ่านไป เป็นส่วนหนึ่งของวิชาวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ แต่โดยทั่วไปจับต้องไม่ได้ และทำให้ผู้เรียนเข้าใจได้ยาก เราได้แสดงให้เห็นว่าสามารถใช้ Dbux-PDG กับอัลกอริทึมการเรียงลำดับต่างๆ ได้อย่างไร แสดงศักยภาพในการแสดงภาพคุณสมบัติอัลกอริทึมบางอย่างหรือขาดคุณสมบัติดังกล่าวในบางกรณี ผู้ใช้สามารถสำรวจเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังคุณสมบัติเหล่านี้ได้ ซึ่งจะทำให้สิ่งต่างๆ สนุกขึ้นและเพิ่มการมีส่วนร่วมของผู้เรียน เราสรุปได้ว่า Dbux-PDG แสดงศักยภาพในการช่วยเหลือผู้เริ่มต้นในการทำความเข้าใจโปรแกรม DHA อย่างไรก็ตาม เพื่อใช้สำหรับงานการเรียนรู้ต้องเลือกตัวอย่างที่ถูกต้องก่อน ซึ่งดังที่เราเห็นในกรณี Continental คอนทราสต์สตอรี่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเสมอไป แม้ว่า JS จะไม่ใช่ตัวเลือกยอดนิยมที่สุดสำหรับ DHA แต่ Dbux-PDG ส่วนใหญ่นั้นไม่เชื่อเรื่องภาษาและสามารถขยายเพื่อรองรับภาษาเป้าหมายที่หลากหลายมากขึ้น ประกาศสุดท้าย การศึกษาเชิงปริมาณได้แสดงให้เห็นผลลัพธ์ที่น่าพอใจเป็นอันดับแรกในแง่ของความแม่นยำและความยืดหยุ่น ระบบทดสอบจัดเตรียมสภาพแวดล้อมการทดสอบที่หลากหลายสำหรับการพัฒนาเครื่องมืออัลกอริทึมเพิ่มเติม และยังใช้ให้ผู้ช่วยสามารถสร้างตัวอย่างใดๆซ้ำได้ด้วยการคลิกเพียงปุ่มเดียว ขอบคุณครับ